บ้านนิรมิตค่ะ
บ้านนิรมิตติเสานี่
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้ที่พ่อปลูกหรือว่าเป็นไม้ที่เตี้ยปลูก
อันนี้ของเจ้าของ
ของเจ้าของปลูก
ค่ะ
นี่แม่ปลูกปี 44 เนี่ยแม่เฮ็ด
ปี
44 บ้านหลังนี้ปี 65
ค่ะ
ประมาณ 20 กว่าปีหนึ่งเด้
21 ปี เริ่มปลูกตั้งแต่มื้อนี้เลยเถาะ
ครับ
ถ้า 20 ปี คันเฮาปีนี้เฮาปลูกตั้งแต่อายุ 50 จะอายุ
ครับ
<coughs> 70 ปีเฮาก็สิได้ใช้ บ่ทันได้ตาย เพราะว่าคน
สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่อำเภอบ่อทองครับ จังหวัดชลบุรี พาพี่น้องมาเบิ่งเฮือนไม้สักครับ นี่แหละพี่น้องมาเบิ่งเฮือนไม้สัก สวยงามหลาย ปลูกไม้ปานใดสิได้ใช้ ปานใดสิได้ตัด มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ แบบอย่างและตัวอย่าง นี่คือเฮือนไม้สักทั้งหลังเลยเด้อครับ เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องแหน่ ชื่อว่าจั่งใดน้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุสรา แสงจันทร์ค่ะ
ครับ มีชื่อเล่นบ่
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อ ขออนุญาตเอิ้นแม่นุชเนาะ
จ้า
ครับ แม่นุชถามแหน่ว่าเฮือนที่อยู่ด้านหลังของแม่นี่เป็นเฮือนแม่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นมาจั่งใดคือได้ว่าเฮ็ดเฮือนไม้สักปานนั้นแม่ เว้าให้พี่น้องฟังเบิ่งแหน่
เป็นมาจั่งใดก็เป็นว่าเจ้าของมักอยากได้อะค่ะ ก็เลยปลูกไม้ไว้กัน เฒ่าเตี้ยก็เลยปลูกไม้ไว้ถ่า
ครับ
ซั้นเดะ บัดนี้เจ้าของเสียสิได้เฮือนหลังนี้ก็จนอายุ 56 แต่ว่ามักตั้งแต่น้อยๆ
56 ปี 56 แต่ว่ามักแต่น้อยๆ
ค่ะ
อ๋อ
พอดีละว่าแต่งงานแล้ว สามีก็ดีละค่ะ
ครับ
อยากว่าฮู้จักว่าเจ้าของอยากได้ ลาวก็ปลูกไม้ไว้อีก หรือว่าปลูกไว้ตอนปี พ.ศ. 44 ปลูกเป็นของเจ้าของไว้ 20 ต้น
ครับ
แล้วก็เตี้ยปลูกไว้หลายต้นอยู่ เทิงของอ้ายของหยังก็ขอแหน่ อีหยังแหน่ เทิงของเจ้าของแหน่ ก็เลยได้เฮือนหลังนี้ล่ะค่ะ
เฮือนทั้งเบิดนี่คือเป็นไม้หยังแม่ ไม้สักแม่นบ่
ไม้สักทั้งหมดเลยค่ะ
ไม้สักทั้งเบิดเลย
ค่ะ
อันไม้สักที่เอามาเฮ็ดเฮือนนี่ เป็นไม้สักผู้ใดปลูกอะแม่
เตี้ยปลูกกับสามีปลูกค่ะ
สามีปลูกกับเตี้ย เตี้ยคือคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
อ๋อ เพิ่นปลูกได้จักปีแล้วแม่ ลองคำนวณเบิ่งนะ
สามีปลูกปี 44
ครับ ได้เอามาใส่บ่
เอามาค่ะ
ได้เอามาใส่คือกัน
มาใส่คือกัน เพราะว่าปลูกเฮือนปีนี้ 66 เลยเนาะปลูกตั้งแต่ปี
ครับ
65
ปี 65
ค่ะ ปี 65 ปลูกแต่ 65 ก็ชนเด็ดชนปีพอดี
โอ้ ก็บ่โดนเด้ล่ะเนาะ 44 ฮอดปี 65 หนึ่งก็บ่โดนเด้
ก็เลยก็บ่แม่นได้ 20 ปีอยู่บ่
แม่น ได้เอาไม้สักมาเฮ็ดเฮือนนี่แหม
ค่ะ ก็ได้ 20 ปีอยู่ของเจ้าของ
ป๊าด
ปลูกไว้ 20 ต้นก็ได้ ก็สิมาเป็นกกเสานี่แน่ล่ะค่ะ
ครับ
ทั้งไม้นั่นก็ของอ้ายแน่เตี้ยปลูกไว้แน่ขอเพิ่นแน่ไปจังซั่นล่ะค่ะ
ครับ ครับ แม่เคยมีความคิดเลย เคยมีความฝันมาว่าเจ้าของสิได้อยู่เฮือนไม้สักทั้งหลังปานนี้
บ่เคยคิดว่าสิเป็นไม้สักทั้งหลัง คิดว่าสิได้เป็นต้นเสาจักสี่ห้าต้นน่ะ ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็สิเป็นปนไม้สนไม้หยังไป เพราะว่าแต่กี้ปลูกต้นสนหลาย ก็คิดว่าสิได้ต้นสนกับต้นสักแหน่ บ่คิดว่ามันจะเป็นไม้สักทั้งหมดแบบนี้
ตอนแม่เป็นเด็กน้อยจำความได้เนี่ย อันที่เตี่ยที่คุณพ่อลาวปลูกเนี่ย เคยคิดเคยสงสัยบ่ว่าลาวปลูกไว้เฮ็ดหยัง
บ่เคยสงสัย เพราะว่าลาวมักปลูกต้นไม้ ก็คือว่าปลูกไว้
ครับ
เป็นฮ่ม
เออ ปลูกไว้เป็นฮ่ม
ปลูกไว้
อย่างน้อยก็ได้ฮ่มแหละเนาะ
ค่ะ ปลูกไว้เป็นฮ่ม ยามเจ้าของเข้ามาไฮ่มาสวนจั่งซี้ก็จะได้มีหม่องเซา
ครับ
ส่ำนั้นล่ะค่ะ ก็บ่เคยคิดว่าสิไปหาตัดมาเฮ็ดเฮือนดอก
ครับ
ว่าที่นี่อันที่ตัดนี่ก็เป็นจั่งใดล่ะ หาเทื่อลาวยืนต้นตายก็มี
อ๋อ
ลาวตาย ลาวตายก็จั่งตัดลาว อันสดๆ นี่ตัดบ่จักต้นดอกเด้อค่ะ
ครับ
ส่วนมากลาวสิอันตาย ตายเองก็เลยไปตัดมา เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ
แม่ฮู้บ่ว่านี่แม่ มูลค่าเฮือนหลังนี้นี่เท่าใดนี่แม่ เคยคิดบ่
บ่เคยคิด
แต่ว่ามันประมูลราคา มึงประมูลอัน ไอ้มูลค่าบ่ได้เด้ มันว่าเพราะว่าตั้งแต่เตี่ยปลูกพุ้นแหม
ค่ะ
แต่ว่ามันมีคุณค่ามหาศาลเนาะ
ค่ะ
ป๊าด อายุ 56 ปี คุณแม่มีเฮือนไม้สักทั้งหลังอยู่ครับ วาสนาอ่อนซ้อนหลาย
ยังคิดว่าอันชาตินี้คือสิบ่ได้อยู่ดอกล่ะเฮือนไม้ เพราะว่าปลูกเฮือนหลังแรกก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ เป็น
เฮือนหลังแรกก็เป็นปูน
เป็นปูนค่ะ แต่ก็เป็นปูน แต่ว่าก็เว้าซื่อๆ ดอก เว้าสู่อันสามีฟังน่ะ
ครับ
โอ้ ตะกี้มาอยู่นี่ปี 59
ครับ
มาปลูกเฮือนหลังนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า แม่ให้เวลาพ่อจัก 5 ปี
เออ
แม่อยากได้เฮือนไม้
อ๋อ
เว้าว่าจั่งซี้ล่ะ
เว้าจั่งซี้บ่ติ
ค่ะ เว้าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็บ่ได้บอกว่าสิอยากได้ไม้สักดอกค่ะ บอกให้มันเป็นเฮือนไม้ซื่อๆ
ครับ
เราก็เลยครบ 5 ปีก็เลยเริ่มปลูกพอดี
ก็เลยเริ่มปลูกพอดีโอ้
ค่ะ
คุณพ่อนี่ใส่พลังหลากหลายนะ <laughs> โอ้ อันนี้นี่เป็นทรงหยังนี่แม่ บอกพี่น้องแน่นี่
ก็สิว่าทรงไทย
ไทยเนาะ ไทยประยุกต์เนาะ
ไทยแล้วมันสิเป็นประยุกต์แหน่จักหน่อยล่ะค่ะ แต่ล่างมันก็เป็นปูนหน่อยนึง
ไม้คือบ่มีจากโรงเลื่อย มีแต่ของเฮาทั้งเบิดเลย
ของเฮาทั้งหมดเลยค่ะ
ป๊าด แม่งบประมาณในการสร้างนี่หลายปานใดบอกแหน่
อันแม่ก็จ่ายไปก็มันสิเป็นล้านอยู่บ่
ติ
ถึงค่าเอาไปเลื่อย
ครับ
แล้วก็ค่าสร้างค่าหยังไปซื้อนั่นซื้อนี่เนี่ย มันค่อยจ่ายนะคะ มันรวมไปมันก็จะเป็นล้านล่ะค่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็นจังซี่ บ่ทันได้แล้วดีอยู่ เดี๋ยวคิดบ่ออกว่า
ครับ
ข้างล่างนี่สิเฮ็ดจังใดดี
ครับ ใต้ถุนนี่สูงพี่น้อง ยกใต้ถุนสูง ข้างล่างก็สามารถนั่ง บ่าวยุทธไปนั่งแล้วร่มเย็นหลายนะ อ่อนซ้อนนะครับ แบบที่นี่อยากพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงว่า หลายๆ คนเนี่ยแม่ สิปลูกต้นไม้บ่ทันได้ปลูกเด้ ก็บอกว่าปานใดสิได้ตัดนะ เออ แม่มีความคิดว่าจั่งใดเอา
ปานใดสิได้ตัด
เออ
โอ้ย ถ้าเป็นแม่นี่ แม่บ่จำเป็นอีหลี แม่สิบ่ตัด เอาไว้มันก็ร่มรื่น คือจั่งอยู่ในนี่เนี่ย ก็ยังเป็นต้นยาง
แม่น
ต้นยางก็ยังบ่ตัด เอาไว้จะเป็นฮ่ม ยังหลายก็ให้อันอื่นมันเกาะไป
ครับ
ก็พอได้กินอยู่ อันนี้ก็เอาอัน อิหยังล่ะเนี่ย พริกไทยมา
พริกไทยมาคืนนี่พี่น้องอ๋อ
ค่ะ ก็ได้กินอยู่
ครับ เบิ่งติล่ะ
ให้มันเกาะซื่อๆ นี่แหละค่ะ มันบ่ได้ตัดมัน
เริ่มต้นปลูกอย่างน้อยก็ได้ฮ่ม ได้ออกซิเจน
ได้ฮ่มค่ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคันอย่างที่ว่าล่ะ ปลูกต้นไม้เมื่อไหร่จะได้ใช้ อันนี้คือได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้ว
แม่นเฮาบ่ได้ใช้ รุ่นลูกเฮาก็ได้ใช้
ค่ะ
แม่นบ่แม่
แม่นอยู่ค่ะ
อย่างอันบ่าวยุทธนี่ ก็มีบ้านนี่แม่ แต่ว่าผ่อนบัก 20 ปีพุ้นเด้ <laughs> แต่ว่าของแม่บ่ได้ผ่อนได้แม่นบ่
บ่ได้ผ่อนค่ะ
บ่ได้ผ่อนล่ะ อยากสร้างนี่บ่ แม่อยากสร้างเฮือนไม้สัก ต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้
ค่ะ
ก็ไปเอามา
ไปเอามา
อ๋อ นี่เนาะ สะออนครับ แม่ พาพี่น้องไปเบิ่งได้บ่
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเบิ่งเลย
เชิญค่ะ
แม่มีอันคนเข้ามายามนี่เพิ่นสะออนบ่
โอ้ย เขาก็พากันว่า โอ้ย งามเด้ จั่งซั้นจั่งซี้ จักว่าเขาสิจั่งใด คิดว่าจั่งใดล่ะเนาะเขามาเบิ่งบัดใดก็ว่า
ครับ
โอ้ คืองามแท้
โอ้ แม่มีชื่อบ้านบ่เนี่ย มีชื่อบ้านบ่
เป็นบ้านนิรมิตค่ะ
บ้านนิรมิตติ
ค่ะ
เบิ่งจากต้นเสาแม่ พาพี่น้องเบิ่งต้นเสาก่อน
อ๋อ
โอ้ โครงสร้างเบิ่งพี่น้อง เสานี่นี่ อันนี้เป็นไม้ที่พ่อปลูกหรือว่าเป็นไม้ที่เตี้ยปลูก
อันนี้ของเจ้าของ
ของเจ้าของปลูก
ค่ะ
นี่ปลูกปี 44 เนาะ
ค่ะ ปี 44
ปี 44 แม่ลองไปโอบเบิ่งจักบาทเบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง
ได้โอบหนึ่ง
นี่แม่ปลูกปี 44 เนี่ย แม่เฮ็ดบ้านหลังนี้ปี
ปี 44
65
ค่ะ
ประมาณ 20 กว่าปีหนึ่งเด้
21 ปีนี่นะ
21 ปีก็ได้เสาบ้านแล้วแม่พี่น้อง
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วแม่ผมว่ามีโครงการสิ คันลูกเฮาแต่งงานนี่ พวกแขกที่มาร่วมงานอันในบ้านเฮานี่ แจกต้นไม้ผู้ละต้น ปลูกซะก่อน ก่อนให้เพิ่นกลับบ้าน
แม่นดีเนาะ
แม่น
ดีอยู่ดิ แต่ว่าผู้ลูกว่าสิแต่งงาน เขาว่าเขาสิบ่อีหยัง เดี๋ยวนี้เขาใส่อีหยังก็ เขาเอิ้นอีหยังก็ที่ว่าจ้างคนมาออร์แกไนซ์
ออร์แกไนซ์ เนาะ ครับ
จ้ะ ลาวฮ้องว่าออร์แกไนซ์ ลาวบ่เอาเด้ผ้า
เออ
ลาวสิเอากกไม้มาหาแต่ง
เออ แม่น
เอาตั้งแต่กกไม้ ลาวว่าจั่งซั้น
โอ้ นี่เป็นไอเดียเด้อพี่น้อง ถ้าลูกผู้ใดแต่งงานนี่แจกต้นไม้ไปปลูกซะก่อน
ค่ะ
ค่อยเพิ่นได้มานั่งกินโต๊ะจีน <laughs> แม่นดัว ผ่านไปอีก 20 ปี ได้สร้างเฮือนให้หลานเลยก็ได้
ค่ะ
อ๋อ นี่ อันนี้ต้นเสาเนี่ยปลูกปี 44 เนาะ
ค่ะ
ครับ ไปเบิ่งปะ โอ้ ใต้ล่างใต้ถุนบ้าน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ แม่เพิ่นจัดบ้านดีครับ อ๋อ อันนี้เสานี่ก็แม่นบ่แม่เนี่ย
แม่นหมดเลยค่ะ
อันนี้เสากับพ่อปลูกได้นี่เนาะ
ค่ะ
ไม้สักคือกัน
ไม้สักคือกัน
อันนี้เฮาเฮ็ดแบบไอ้ ศิลปะ
ศิลปะ
เฮาปอกเปลือกแล้วเฮาก็ทาแลกติ
อันนี้ก็ยังคิดอยู่เด้ว่าอันช่างบ่ศิลป์ปานใด บ่ศิลป์ปานพ่อ ตัดออกแหม
ครับ
เบิ่งแหน่
จริงๆ บ่ตัดเอาแม่เนาะ
จ้ะ อันจังซี่นี่ จำจริงนี่บ่ต้องต่อก็ได้ มันสูง
ครับ
มันสูงสุดจะได้ มันหัง อ๋อ มันหังโง่ มันบ่ตรง มันเป็นกิ่งออกจังซั่นแหม
ครับ
ไปเลื่อยของเฮาออกเหรอ มาโอ้ย
อ๋อ
อยากสูนอยู่เด้
ครับ
อยากสูนให้ช่างอยู่ ลาวบ่หัวศิลป์แหม ลาวเป็นแบบทื่อๆ
ครับ
เป็นตรงๆ ลาวมักเป๊ะๆ จังซั่น
โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่ง บ่าวยุทธให้เบิ่ง ทุกอย่างเป็นไม้สักเบิดเลย ที่ละ ที่ละครับ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย เบิ่งบันไดก็เหลี่ยมยบๆ อยู่ โอ้ย มื้อนี้สิได้ขึ้นเฮือนไม้สักแล้วเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งใต้ถุนด้านล่างก่อนแม่
ค่ะ
ด้านล่างนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบประจุก โอ้ เย็นเนาะแม่เนาะ
เย็นค่ะ
หมู่นี้เขาเอิ้นขางเอิ้นคือติแม่
ค่ะ
ขางคือนี่แม่นเบิดเลยแม่นบ่
แม่นเบิดค่ะ
อ๋อ
แม่ก็เอิ้นบ่ทันถืกดอกว่ามันคืออีหยังกับอีหยัง
ครับ ก็เอิ้นตามที่เฮาเห็น
กกนี่ของเตี้ย
กกนี่ของเตี้ย นี่ของเตี้ยปลูก คันแม่จำได้นี่ เตี้ยปลูกตอนอายุ แม่อายุจักปี
โอ้ แม่บ่จำบ่ได้ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยติ
จ้ะ
แต่ว่าต้นนี้นี่ ตัดตอนสดหรือว่าตอนเขาตายแล้ว
ต้นนี้ลาวตาย
ต้นนี้ลาวตาย
ลาวยืน ลาวยืนตาย
ลาวยืนตายติ แม่ลองโอบเบิ่งนะ
ลาวก็สิใหญ่
นี่ครับ นี่ใหญ่เติบนี่ แม่โอบหุ้มพอดี
หุ้มพอดี
หุ้มพอดี เมื่อสักครู่นี้ต้นที่พ่อปลูกก็โอบหุ้มคือกัน 20 ปี
ค่ะ
ครับ แต่ว่าตัวนี้มันยืนต้นตาย เตี้ยมองกันไกลอีหลีพี่น้อง <laughs> เบิ่งติล่ะ เฮ็ดบากเขาริมเขาร่องดีดี โอ้ ไม้เหลี่ยมดีดีพี่น้องเบิ่ง แป้นขางคือ โอ้
กกจนบ่แล
ครับ หม่องพักหม่องเซาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีเตียง มีหยังหม่องนั่งดีคัก โอ้ อ่อนซ้อนแฮงแม่
มีตั้งแต่ไม้อะ เพราะว่า ครับ มักไม้
นี่แหละพี่น้อง เมื่อไหร่จะได้ใช้นี่ ได้ใช้แล้วครับ ข้างล่างก็เย็นพร้อม เฮือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน ไปแม่ไปเบิ่งต่อ โอ้ ซุมื้อนี้เฮือนมีแต่ปูนเด้แม่ ผู้ใดได้อยู่เฮือนไม้นี่คือมหาเศรษฐีเด้เด้
ตั้งแต่กี้เขาฮ้องว่าคนทุกข์เด้เนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น พอได้อยู่เฮือนปูนนี่ถือว่าคักเด้เนาะ
คัก ตะกี้เขาว่าอยู่ปูนนี่คัก อยู่เฮือนไม้นี่ว่าคนทุกข์
แต่ว่านี่
เดี๋ยวนี้เป็นกลับกัน อันประตูนี่พ่อเฮ็ดเองเด้
ติ แม่เบิ่งอันนี้อันบันไดนี่ บันไดไม้สักเฮานำแม่นบ่นี่
ค่ะ
ป๊าด โอ้ เบิ่งท่อนไม้พี่น้อง เบิ่งความหนาของไม้ เบิ่งติล่ะ โอ้ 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 เฮ็ดดีคัก ไปแม่ อ๋อ นี่ประตูนี่พ่อเฮ็ดเอง
พ่อเฮ็ดเองค่ะ
โอ้ พ่อก็เข้าใจ
<laughs>
โอ้ คือสมัยโบราณเลย มีล็อกไอ้กลอน
ค่ะ
เปิดเข้ามาแล้ว โอ้ ลมเย็นดีครับพี่น้อง
เชิญค่ะ
ไปแม่
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เดินไฟก็เลยเป็นสายยา
ครับ
สายไฟอุยุอะยะอยู่
ครับ นี่มาจุดนี้ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องนั่งระเบียงนั่ง
ค่ะ
นั่งรับลม โอ้ เสานี่เสาได้ต่อบ่แม่ คือเสาตรงเลย
เสาตรงเลยค่ะ
เสาตรงเลย บ่ได้ต่อเลยพี่น้อง
มีต่อต้นนั่นล่ะค่ะเนี่ย
ต่อต้นเดียว
ว่าศูนย์อยู่นั่นน่ะ
ป๊าด นี่ไม้สักเลยเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดดีหลายพี่น้อง ครับ ไป ไปเบิ่ง อันนี้คือหยังแม่ ฝ้าติ
ฝ้า เฮ็ด
ฝ้ากับไม้สักอีกหมดเลย
ไม้สักหมดเลย
โอ้ย โอ้ สะออนครับ ไปเชิญคุณแม่ ก็สิเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นไอเดีย ผู้ใดอยากเฮ็ดไม้ บ้านไม้
ค่ะ
ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นระเบียง
ระเบียงบ่แม่นี่
ระเบียง
โอ้
หม่องนั่งหม่องเซา
ระเบียงจักเหลี่ยมนี่
แปดมั้งคะ
หนึ่ง แปดเหลี่ยม
สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ค่ะ
โอ้
แปดเหลี่ยม
เป็นหยังคือเป็นแปดเหลี่ยมแม่ อธิบายพี่น้องฟังมึงนะ
อันว่า
ตาม
มักว่าคันมันไปซื่อๆจังซี่ มันบ่
ครับ
มันบ่งาม
มันบ่งามติ
คันว่ามีเหลี่ยมแหน่จักหน่อย พอได้งอกๆแงกๆ พื้นที่การใช้สอยเฮาจั่งสิหลายขึ้น คันว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมไปมันก็สิแคบๆเนาะ อันนี้เฮาก็ป่องไปทางนั้นทางนี้แหน่ มันก็จั่งซี้
ผมว่ามันแม่มีอันความเชื่อ มีฮวงจุ้ย มีหยังที่สะดอก พอเห็นแม่มีเชื้อจีนไหม ก็คือ
อันนี้เป็นความมักซื่อๆ
ความมัก
ค่ะ
ครับ
อันฮวงจุ้ยก็มันมีแต่หันทิศ
หันทิศ
ของบ้านนะคะ
แต่ว่าแปดเหลี่ยมนี่ก็แม่นคือกันเด้แม่
แปดเหลี่ยมก็แม่นคือกัน
โอ้ หม่องนี้เป็นหม่องนั่ง โอ้ ค่ะ สามารถนั่งแล้วก็นอนเว็นได้พร้อมเด้เนาะ
แม่นค่ะ
หรือว่าพี่น้องแขกไปไทยมา
ค่ะ
พักอาศัยได้โอ้
พักอาศัย
เฮ็ดดีครับ เบิ่งเสาไม้พี่น้อง อันนี้หม่องพักเนาะ
ค่ะ
ไปแม่ ไปเบิ่งต่อ เฮามีจักห้องนี่แม่
มีสองค่ะ
สองห้อง
สองห้อง
สองห้องติ
อันนี้
ชมได้บ่
ชมได้บ่
ครับ
มันบ่มีหยังชมเท่าแล้ว
ชมไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งไอเดียห้อง
<laughs> มันก็เป็นโล่งๆ บ่ทันได้มีหยังดอกค่ะ
ไปเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ห้องนอนนี่ ห้องนอนคุณแม่ โอ้ นี่ห้องนอนคุณแม่เด้อ ค่ะ ประตูก็คือไม้สักทั้งเบิดเลย
ค่ะ
คือทุกอย่างนี่คือไม้สักทั้งเบิด
ค่ะ
ป๊าด
มันมืดบ่ทันได้มีไฟ
ครับ
มีฮอดห้องนอนหมาพุ้นล่ะ
โอ้
นอนนำหมา
นี่นะพี่น้อง เฮ็ดเป็นบรรยากาศของอันพื้นบ้านเลย หน้าต่างก็ลมโกกลมเย็นดี โอ้ แม่มาหม่องนี้เย็นเนาะ
ค่ะ
เบิ่งติล่ะครับ นั่นน่ะ โอ้ บรรยากาศชาวสวน บรรยากาศแบบกลิ่นอายแบบบ้านๆ โอ้ แม่ ความฝันผมเลยเด้นี่
<laughs>
ความฝันผมเลยเด้
ก็สิบ่แม่นได้อยู่บ่
ฮะ
จักหน่อยก็สิ
จังหวะ
จักหน่อยก็สิได้อยู่ดอกค่ะ
คิดอยู่เด้แม่ หวังอยู่เด้
น่ะ ปลูกไว้แล้ว เดี๋ยวก็ได้อะ
ครับ นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เริ่มปลูกก็ปลูกไว้ซะก่อนครับ
ทางนี้ก็ลม ทางนี้ก็ลมดี
ไปเบิ่งทางนี้ต่อ อ๋อนี่มีห่านพานำ
ค่ะเป็นระเบียง
นี่ครับพี่น้อง พระแก้วมรกตนะครับ โอ้
ค่ะ
นี่ แม่ แบบอย่างหมู่นี่เฮาไปได้มาแต่ไส
คิดเองค่ะ
คิดเอง
ค่ะ
ผู้ใดเป็นคนคิด
เทิงพ่อเทิงแม่เทิงลูก
ที่ อยากได้แบบนี้มันเถาะ
อยากได้แบบนี้
เขียนแปลนออกมาเลย
วาดเองค่ะ
วาดเอง
พ่อวาด พ่อเราสิวาดว่า เออ เป็นแบบนั้นแบบนี้
พ่อเราก็สิเห็นบ้านไอ้สมัยตะกี้ติแหละเนาะ เราก็เลยนึกภาพออก
เออ แม่นค่ะ
เบิ่งติล่ะ
เพราะว่าบ้านเราอยู่ร้อยเอ็ดตะกี้ก็แม่นเป็นบ้านไม้คือกัน แต่ว่ามันบ่ได้งองๆแงกๆแบบนี้
อันนี้เป็นซานออกมานี่
ค่ะ พี่น้อง เป็นซานออกมา หม่องนี้ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดอยู่
เฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้
เพราะว่าฝนมันสาด
อ๋อ แม่นอยู่นี่พี่น้อง
ค่ะ ฝนมันสาดก็เลยเอาผ้ามากั้งไว้ก่อน
ครับ นี่ห้องนอน นี่ห้องหยังนี่แม่
อันนี้ก็ห้องนอน
ห้องนอนคือกัน สอง สามห้องนอนติแม่
สาม เฮ็ดเป็นสองประตู แต่ว่าเป็นห้องเดียวค่ะ
ห้องเดียว ใหญ่ๆ ห้องโล่งเลย
ห้องโล่งๆ ข้างล่าง ข้างล่างก็อีกห้องนึง แต่ว่าอยู่กันสามคนเนาะ
ครับ
สี่คน ลูกสาวหลาเราก็อยู่ชลบุรี
ครับ
กลับมาก็นอนนำกัน
ครับผม ไปแม่ไปมุมพุ้น
ยามลูกแต่งงานก็จั่งคิดว่าสิไปปลูกเฮือนอยู่หั่นอีกหลังนึง
โอ้ นี่ แม่มีลูกจักคน
สองค่ะ
สองสาว
ลูกสาว สองสาว
อ๋อ คนใดสิแต่งอ่ะ
บ่ทันได้มีค่ะ มันจะสิได้ขายบ่บุ
ติ <laughs>
มีแต่ผู้ขี้ร้าย
เออ พี่น้องเออ ฟังเอาเด้อนะครับ สองสาว แต่ว่างานแต่งนี่ คิดว่า
แจกกกไม้
แจก
เอาไปปลูก
เออ
เอากกไม้ไปปลูกซะก่อน
ครับ
จั่งว่ากัน
พอเฮาได้รับในส่วนนี้แล้ว แม่นุชเป็นจั่งใด ความรู้สึกของเฮาที่ว่าเตี่ยลาวปลูกไว้กับไอ้พ่อลาวปลูกไว้นี่ หรือว่าแฟนลาวปลูกไว้นี่ ถือว่ามันเกินคาดบ่ หรือว่ามันเป็นจั่งใด มันเป็นไปดังที่ใจเฮาฝันไว้บ่
มันก็เกินคาดค่ะ
เกินคาด
เกินคาดเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้คิดได้ฝันว่าเฮาสิได้ไม้สักทั้งหมดแบบนี้ แต่กี้นั่นเห็นนี่เตี่ยลาวมักปลูกต้นสน ต้นสนลาวปลูกไว้หลายๆ ลาว โอ้ย แปลว่าเป็นหลาย
ครับ
หลายสิบไร่พุ้นละเนาะ
ต้นสนเป็นหยังคือปลูกแม่มาทั้งพี่
ต้นสนปลูกไว้ก็ไว้ถ้าขาย
อ๋อ
มันก็ขายแน่ แล้วก็เป็นแนวกั้นแดนของเจ้าของ
ครับ
เพราะว่าที่มันติดกัน เตี่ยลาวก็สิปลูกต้นสนยาว
ครับ
รอบพื้นที่ของเรา
ครับ ตอนนี้ยังอยู่ ยังมีอยู่บ่แม่
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว ตั้งแต่เตี่ยตาย
ครับ
ก็บ่มีแล้ว
ครับ
แต่ว่าส่วนของแม่หม่องทางหั้นก็สิปลูกต้นสักไว้
ครับ
ปลูกต้นสักเป็นแดน เป็นแนวไปค่ะ
หลังจากที่แม่ได้เกินฝัน แม่มีการต่อยอดในการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอีกบ่
แม่ปลูกอยู่ ปลูกต้น เดี๋ยวนี้ปลูกต้นตะเคียนต้นหยังไว้แถวริมสระหม่องหั้น
เอาแม่ตะเคียนมาอยู่นำ
ค่ะ
จักหน่อยก็สิขายธูปขายเทียน
<laughs> แม่คิดว่าอยู่ แต่ว่าแม่บ่เล่นเลขเด้
แต่แล้วผู้อื่นเนี่ยเพิ่นมาเล่น อ๋อ
ก็อันบ่ฮู้แล้วเนาะว่าเขาสิมาเล่น แต่ว่าเจ้าของมักอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะค่ะ
แม่น ปลูก
ปลูกอันแนวเฮามัก
ครับ อย่างน้อยก็ให้มีอยู่มีกินซะก่อน
ค่ะ มีอยู่มีกิน มีฮ่มมีหยัง
ครับ
เพราะมันจั่งร่มรื่น คันมันบ่มีกกไม้มันฮ้อน
แม่น แม่นครับ
มันฮ้อนค่ะ
แต่ว่าอย่างไม้ที่เฮาเอามาใส่นี่มันต้องใช้เวลา
ค่ะ มันใช้เวลาจักหน่อย
เออ คันผู้ที่บ่ทันได้เริ่มปลูกเด้แม่
ทันได้เริ่มปลูกก็เริ่มเถอะค่ะ
ก็เริ่มซะแล้วเนาะ
ก็เริ่มซะ ปลูก
ต้นไม้ที่ใหญ่เร็วที่สุดคือต้นไม้หยังแม่
เป็น ว่ามันเป็นไม้กินบ่
ฮะ
ฮะ ต้นหยังล่ะ
ต้นที่มันลงดินมื้อนี้แหล้ว
เฮ้อ
<laughs>
โอ้ ต้นมันลงดินมื้อนี้
เออ มันก็สิใหญ่เร็ว แม่น
คันบ่ลงก็บ่ใหญ่เด้
บ่ใหญ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
เพิ่นว่าได้เนี่ย อาจารย์เพิ่นว่านะครับ <laughs> อ๋อ แต่มื้อนี้สะออนครับพี่น้อง พอดีมาเยี่ยมคุณแม่นุชนะครับ กับคุณพ่อ มาเยี่ยมแปลงเกษตรเพิ่นก็เลยเห็นบ้าน นี่แหละพี่น้อง หลายๆ คนก็สิถามเด้แม่ ปลูกไม้เมื่อไหร่จะได้ตัด เออ
อย่าจะไปถามหาตัดเถอะค่ะ ปลูกเอาไว้ เอาไว้ถ้ายังน้อยๆ
ครับ
บ่ได้หยังก็ได้ฮ่ม
ครับ
ก็ได้ฮ่ม อย่าไปว่าสิตัดสิหยังเด้อ เฮาปลูกไว้ถ้าลูกถ้าหลาน
ครับ
แล้วแต่เขาสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป
แม่น อย่างน้อยเฮาก็ได้ประโยชน์แล้ว
ค่ะ เฮาได้ประโยชน์แล้ว
เฮาได้ประโยชน์อย่างเดียวบ่แม่ คือว่าโลกก็ได้นำกัน
โลกก็ได้นำค่ะ
ที่
โลกก็ได้นำ อากาศสิดี เฮาก็สิได้อันความร่มรื่นเด้เนาะ
ครับ
ความเย็นความหยัง มันซุ่มมันเย็น คันมันมีกกไม้ แต่นี่แม่ว่า
แม่น
ค่ะ
นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจที่คุณแม่นะ แล้วแม่ได้มีการส่งต่อให้ลูกจั่งใดบ่
ส่งต่อ
ในเรื่องของการปลูกต้นไม้หรือว่าการเฮ็ดการเกษตรหมู่นี้
เอาอีหลีเด้อแม่ จักว่าลูกส่งให้แม่หรือแม่ส่งให้ลูก
เอ้า แม่ เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้น
แม่เป็นผู้มัก
ครับ
แต่ว่าแม่นี่ปลูกต้นกกไม้ ปลูกแล้วมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด มันสิตาย เขาว่าเป็นคนมือฮ้อน แต่บัดนี้ลูกสาวมาหาปลูกผักปลูกหญ้า
ครับ
แม่ก็ปลูกไปนำลาว
ครับ
จั่งฮู้ว่าอั่นเจ้าของปลูกแนวที่มันมีแต่ใบ คันมันมีแต่ใบ
ครับ
มันสิได้ คันว่าอันที่มันมีเป็นหน่วยเป็นหยังนี่ บ่ได้กินค่ะ มันตาย มันเป็นจั่งซั้น แม่ก็เลย ตอนนี้ก็เลยปลูกกกไม้ใหญ่ที่มันบ่มีหน่วย
ครับ
ปลูกได้ มันใหญ่
ปลูกได้อยู่ว่าติ
ค่ะ
อ๋อ
อันที่มันบ่มีหน่วยปลูกได้เบิด
ครับ
คันมันเป็นใบ เพราะว่าแม่ปลูกนี่ใบมันสิหลายหลายว่าซั่นเถาะ
ครับ
เบิ่งตั้งแต่แม่ปลูกอันบักม่วงอยู่หั่น
ครับ
ยังบ่มีหน่วยเลย 5 ปีแล้ว
อ๋อ
บ่ได้กินค่ะ
บักม่วงตัวผู้บ่
<laughs> ปีนี้พ่อบอกว่าออกแล้วสามหน่วย
ครับ
แต่ว่าพ่อปลูกหมากเม่า หมากเม่ามันสิตายอยู่
ครับ
แต่ว่าพ่อไปเฮ็ดไปนั่นน่ะนี่ โอ้ย ได้กินลูกมา 3-4 ปีแล้ว หมากเม่านะ แนวหมู่นี้ อันที่ว่าเป็นหน่วยเป็นหยังนี่ค่ะ ต้องให้พ่อปลูก
ครับ
จั่งสิได้กิน
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งบ้านนี่ครับ บ้านไม้สักทั้งหลังเลย อันนี้อยู่อำเภอบ่อทองนี่พี่น้อง จังหวัดชลบุรี ซึ่งคุณแม่เพิ่นก็เป็นข้าราชการคุณครูนะครับ วางแผนได้ดีหลายแม่ ออนซอนแม่ บ่ทันได้นั่งเลย ยืนซื่อๆ บ้านหลังนี้ เดี๋ยวสินั่งจักหน่อยก่อน <laughs> เป็นบุญวาสนา
จะสินั่งสินอนก็ได้ค่ะ
ไม้สักทั้งหลังนะครับผม โอเคครับแม่ เดี๋ยวให้แม่ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแหน่ ผู้ที่คิดอยากสิปลูกแต่บ่ทันได้ปลูกจั่งซี้นะ ผู้อยากสิมีบ้านใหม่จั่งซี้นะ แต่บ่ทันได้เริ่มเนี่ยครับ
โอ้ อันดับแรกเลย คันว่า
ครับ
คันเฮาสิซื้อเด้เนาะ
ครับ
คันผู้มีกำลังทรัพย์ก็ซื้อเอา คันบ่มีนี่เฮาก็ต้องเริ่มปลูกตั้งแต่มื้อนี้เลยเถาะ
ครับ
ถ้า 20 ปี คันเฮาปีนี้เฮาปลูกตั้งแต่อายุ 50 จักอายุ <coughs> 70 ปีเฮาก็สิได้ใช้ บ่ทันได้ตาย เพราะว่าคนซุมื้อนี้อายุยืนเด้เนาะ
ครับ
ฮักรักษาสุขภาพนั่นจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาอยู่นำกกไม้
ครับ
มันก็จะมีสุขภาพดี ย้อนว่าอากาศมันดี
แม่น
เย็นสบาย สุขภาพเฮาก็สิดี อายุเฮาก็สิยืน
แม่น
นะคะ ก็ปลูกกกไม้กันหลายๆ ซอยกันปลูกกกไม้หลายๆ เพราะว่าโลกเฮาจั่งสิได้ร่มเย็นค่ะ
ครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณแม่นุชหลายๆ นะครับ ที่มีโอกาสให้บ่าวยุทธได้เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็มาย่างเทิงเฮือนไม้สักหลังงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่าสร้างก็เป็นล้านแล้ว
ค่าสร้างก็เป็นล้านแล้วค่ะ
ไม้นี่ส่ำใดอีกนะ
ไม้นี่
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจ้วดด้วยนะครับ